สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้
กะมาพ้อเฮาสองคนคือเก่า
มา ครับผม
อ่า
เขามาเห็นหยังมื้อนี้
เขาเอิ้นหยังอะตำสไบนาง
ตำสไบนาง
แม่น
ครับผม
อ่าวัตถุดิบกะ มี
ครับ
นี่ครับอ่าเริ่มแรกเลย
นาว
บักนาว
นาว ชูรส
ชูรสผงนัว
ครับผม แล้วก็พริกแห้ง
บักพริกแห้ง
ครับผมนั่นเลย
ไอ้หอมเปรย์
เออหอมเปรย์
แม่นมะเขือเทศ
เขือเทศเขาหมักแบบนี้เขาใส่แบบนี้
อ่าแล้วแต่มัก
ครับผม ครับ
แล้วก็กระเทียม
กระเทียม น้ำปลา แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
แล้วก็
แล้วก็นี่ครับปลาร้าครับผม
ปลาแดก
อืมปลาแดกเออลืมลืมลืม
อืม แล้วก็นี่
มันอยู่ไทยโดด
ผักแก้มผักกับนะ
ครับผม แล้วก็ขาดว่าไรครับ
นี่ให้ไล่ให้ไล่ ผักขี้ริ้ว
ครับผมผักขี้ริ้วอ่ะ
โอเคขั้นตอนแรก
มาเริ่มกันเลย
เฮ็ดหยังเฮา
ต้มน้ำตัว
ฮะ
ต้มน้ำเอาสิเขาต้มน้ำ
เออ คอยคอยตำถา
มึงกะ เออตำ เหมือนเดี๋ยววะ
พอไป
ไหน
พอปะ
เออเออใส่อีกจังไหม สามสี่หัว
เออบักพริกเด้ใส่หมดเลยว่าบักพริก
เฮ้ย เผ็ดเผ็ดเลยดิ
บ่บ่ปานนั้นดอกส่ำนี้พอแล้วพอแสบดาก
อืม อืม เดี๋ยวกินมาได้
ไอ้ชูรสบ่ใส่เลยบ่
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ครับโอ้โหกระเด็น
อ่ะพอ อ่ะเสร็จแล้วเริ่มปรุงเลย
อืม
ปลาแดกก่อนเลยบ่
อืมปลาแดกก่อนเลย
เออเอาทัพพีไหม อืม
ครับ
โอ้คนดีขนาดใส่ยังไง อืม
โอเค
จ้า
ใส่ยัง
ชูรส เอ้ย
โอ้ลืมหั่นบักถั่วใส่ อืมตำจังใดล่ะบัดนี้น่ะ
รสหนัง
ใส่เลยใส่เลย
อืม
เหลือสัวเอา
อืมเดี๋ยวสัว
แล้วย่อเอาดอก
อืมขาดขาดเกินเกินเนี่ยจังหน่อยพี่น้อง
อืม ธรรมดาล่ะกับแกล้ม
ครับ กับแก้ม
บ่มีหยังพอดี
แม่น พอบ่ไหนไหลบ่ นี่อย่าตำ
ทำตัว
มันกระเด็นเข้าตามึงด้วย
อ๋อ บ่เด่นเขาข่อยไหมเด่นเขาเจ้าได้ล่ะ
อืมอืม เอ๊ะ หายัง พอแล้วพอแล้ว พอแล้วเอาบีบบังน้ำใส่
บ่เคี้ยวมาใส่บ่
เขียเขียบ่ใส่
ฮะ
อืม อืมบ่มันสูตรเขาตัว
ใส่หลายบ่นาว
อืมพอ
ฮะ
อีกแก็บเบียงนึง นั่นละ ชูรส ชูรส
รสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เอาตวงมาแล้ว
เออใส่หมดเลย
หมดเลยเอา
เออนั่นแหละ
นะ น้ำตาล น้ำปรี๊บ อืม ยังไง มันหวาน กาด เรียกยังวะ นี่เนาะ นี่น้ำปลา น้ำปลาใส่จังหน่อย อืม ใส่หลายมันเค็ม
พอพอใส่หลายมันเข้ม
อืม
ลวกลวกจะเคลียร์ไปนี่
กัด น้ำบ่ฮ้อน
เปิดไปก็ว่า
เปิดเนี่ย ลมมันแห้ง
ฮะ
เขือเทศเดี๋ยว
เอามา
คือบ่มีน้ำวะ
เอา ใส่หลายๆโลดใส่มาเลย
หมดเลยเอา
อืมนั่นแหละ
กินนอกน้ำแข็งนะ ไหนซิมซิม ซิมมาอืมกินมา โอ้กูลืมน้ำตาล
อืม
อืม
เป็นไง
ลอง
ฮะ น้องนี่คือว่า
แซ่บครับ
เออ
ไม่ต้องใส่นี่หรอกกินได้นี่แหละ
อืม วันนี้นี่ก็ทาลวกผ้าขี้ริ้ว
อืม อ่าลวกผักชีริ้วครับ
อ่าต่อไปก็คือ
ครับผม
นี่ผ้าขี้ริ้วครับผมลวกลวก
อ่าผักชีริ้วครับ ลวกไปเลย
เราต้องกินสุก
อืม พอพอ
อืมใส่ได้หลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ไม่ไร น้ำน้ำจิ้มตำหน่อยนะ
อืมบ่หน่อยดอกเบิ่งดอกคนเข้าไปเอ้ยโอ้ยใส่หมดโลดหันสิซ้ำนี่
เนาะ อ๋อ
จะสุกบ่นี่
ถูก
สุกสุก
ไอ้ ครับผม กะสุกแล้ว
อืมปิดแก๊สปิดแก๊สก่อน
ปิดแก๊สเลยครับ
อืม
อืม
สูตรเด็ดสูตรเด็ดอีหยังก่อนสูตรเด็ด
สุดเลยครับนี่
เว้ากันนะสูตรเด็ด
ต้องนอกครับ
นอกน้ำแข็ง
แมนเพื่อความกรอบ
เออมันมันกรอบบ่
ครับผม เพื่อความกรอบ เอาไม่ใช่สีซอยกูเลยดิ
บ่นั่งเบิ่งซื่อก็ได้
เอาซอยจับเนี่ย
เอ้า โอ้ย
อืม
มือเลยเนาะ
ฮะเออมือหยุมเลยเออ
มือเลยมันจังคล่อง นี่ครับขั้นตอนต่อไป
เอาใส่ เออ
อืม ให้มันเลยให้มันเลย เอ๊ะนั่นละ อืมฟังเสียงยั่วยั่วอยู่
หลาย
เป็นไหนพอดีวะ อืมเป็นยังไงครับ
อืม
น้ำลายแตก เอาซิมเบิ่งกันนะ
หยิบเลยเด้
เออหยิบรถ เป็นยังไง
อืม
ปาดโถ บันนี่บ่เนี่ย
ผัก
อืม
ผักอีดี เอา
ใส่จาน
อืมใส่จาน
นี่เป็นยังไงครับเป็นยังไง อืม อ้วนนะเบ้ยเห็นแล้วน้ำลายแตก หิว นี่
อ่า
แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งจักหน่อย แต่งจักสามเปียง เนาะแต่งหน้างามๆนะ
อืม
ว้า อ่าเรียบร้อยครับผม
ครับผม เอ็ดเรียบร้อย
เยี่ยมบ่
ลองมึง มันต้องซดน้ำน้ำเนี่ย
บ่
อืม
เดี๋ยวสดน้ำเป็นไง
อืม
อืม
อืม อืม
เหี้ยน้ำลายไหล นะ อืม
อืม ครับไปเดี๋ยวเขาหากินต่อนะ
มือนี่มาทำคลิปนี้ครับประมาณนี้ครับกับแกมยังมือแรง
ครับผม ครับผม
อ่าสำหรับคลิปนี้อ่ะ
อ่า ครับผม
ความนี้ก่อน ครับพอไม่คลิปหน้า
ฝาก
สำหรับมือนี้ อ่าลืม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  ฝากกดไลค์กดแชร์
กด
กดกระดิ่ง นำเลยครับ
ครับผมนั่นนี่กะ
ผมสองคนไปก่อน
ไป
หิวข้าว
เออ
ไปแล้วครับ
ไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ